สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สไลด์บรรยาย Smart Copyright Project ครับ ท่านผู้ฟังครับ คุณเคยพบปัญหาเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆไหมครับ หรือคุณเคยรู้สึกกังวลเวลาที่จะนำผลงานลิขสิทธิ์มาตัดต่อดัดแปลงลงบนผลงานของคุณบ้างไหม รู้สึกบ้างไหมว่าถ้าคุณได้อัปโหลดและโพสต์ผลงานนั้นลงบนโซเชียลไปแล้ว จะต้องเผชิญกับกฎด้านลิขสิทธิ์ที่วุ่นวายถูกลดการมองเห็น หรือไม่ก็ถูกแบนไปเลย ซึ่งผมเชื่อว่ามีผู้ที่เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์อยู่ไม่น้อยเลยที่รู้สึกกังวลเกี่ยวกับกฎการลงโทษด้านลิขสิทธิ์เหล่านี้ อีกทั้งไม่กี่ปีมานี้เราก็น่าจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าแพลตฟอร์มที่เรากำลังใช้งานอยู่นั้น เริ่มมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนกฎ และมาตรการลงโทษเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์ให้รุนแรงมากขึ้นในทุกครั้งที่มีการอัปเดต ถ้าใช่คุณมาถูกที่แล้ว และนี่คือแอปพลิเคชันที่จะมาเปลี่ยนแปลงโลกแห่งการสร้างคอนเทนต์ของคุณให้ง่ายยิ่งขึ้น ภายใต้ชื่อโครงการ Smart Copyright Project โดยแผนของ Smart Copyright Project คือเราจะสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาแอปหนึ่ง ที่จะมาเป็นตัวกลางระหว่างลูกค้ากับเจ้าของลิขสิทธิ์ เพื่อทำให้ทั้งสองฝ่ายเข้าถึงการซื้อขายผลงานลิขสิทธิ์ได้ง่ายยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นราคาที่จับต้องได้ ได้รายได้ที่สมน้ำสมเนื้อแม้ราคาจะถูกแต่ได้จำนวน user มหาศาลเข้ามาซื้อ ส่วนการดำเนินการขออนุญาตใช้ลิขสิทธิ์ ไม่ว่าจะนำไปดัดแปลงตัดต่อทำซ้ำบนผลงานของตัวเอง ก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย เหมือนซื้อเพลงจากแอปฟังเพลงที่มีในท้องตลาด เพราะถ้าแอปได้จัดเตรียมร่างสัญญารอไว้แล้ว ซึ่งการนำไปเผยแพร่นั้นก็จะอยู่ภายใต้สัญญา และเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้แล้วเท่านั้น เช่น สามารถเผยแพร่ได้เฉพาะช่องทางเช่นแค่ใน YouTube หรือแค่ใน Facebook เท่านั้น หรืออย่างการนำไปดัดแปลงเพื่อทำซ้ำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อภาพลักษณ์ผลงาน หรือผู้ถือครองลิขสิทธิ์ก็อาจจะถูกลงโทษตามกฎหมายได้ โดยแอปพลิเคชันของ Smart Copyright Project จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ คือ หนึ่ง ส่วนของ Music Application ส่วนที่ทำหน้าที่ให้บริการแก่ User ในด้านฟังเพลงดู เอ็ม วี เหมือนแอปฟังเพลงทั่วไป สอง ส่วนของ Copyright Store ส่วนนี้จะทำหน้าที่เป็นร้านให้ User สามารถเข้ามาเลือกซื้อผลงานลิขสิทธิ์ไปใช้ได้กับผลงานตัวเองได้ สาม ส่วนของการตัดต่อเสียงและวิดีโอ เมื่อซื้อหรือเช่าผลงานลิขสิทธิ์จาก Copyright Store ก็จะเข้าสู่ส่วนของเครื่องมือตัดต่อเพื่อที่จะตัดคลิป ในส่วนของ Music Application จะเป็นส่วนที่ทำขึ้น เพื่อเน้นเรียกลูกค้าให้เข้ามาใช้บริการเป็นหลัก ซึ่งจะประกอบไปด้วยฟังก์ชัน การดูหนังฟังเพลงฟังพอดแคสต์ดู เอ็ม วี ไม่ต่างจากแอปฟังเพลงทั่วไป โดยเราจะดึงดูด User หน้าใหม่ เข้ามาด้วยการเข้ามาทดลองฟังเพลงฟรีดู เอ็ม วี ฟรี และเริ่มยื่นข้อเสนอให้สมัครสมาชิก วี ไอ พี เพื่อให้ไม่มีโฆษณา ซึ่งเราจะใช้ส่วนนี้ทำให้ User วงเวียนเข้ามาใช้งาน จะได้รับรู้ถึงข่าวสารเกี่ยวเพลงใหม่ๆ เอ็ม วี ใหม่ๆ และแนะนำให้ User อยากมาทดลองใช้ในส่วน Copyright Store มากขึ้นผ่านเพลงและ เอ็ม วี ใหม่ๆ เหล่านั้น ในส่วนของ Copyright Store จะจำหน่ายหรือให้เช่าผลงานลิขสิทธิ์ เพื่อให้ user สามารถนำผลงานลิขสิทธิ์ไม่ว่าเป็นเพลง เอ็ม วี ภาพนิ่งไปตัดต่อลงบนคลิปวิดีโอ เพื่อนำมาสร้างคอนเทนต์ลงบนช่องของตนเองในแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น YouTube Facebook TikTok เป็นต้น ส่วนในเรื่องของราคาวิธีการ และรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการตรวจสอบลิขสิทธิ์ถูกต้องจากการที่ user นำผลงานลิขสิทธิ์ไปใช้นั้น ก็จะอยู่ในสไลด์รายละเอียดเพิ่มเติมของ Copyright Store อีกที ซึ่งแผนการตลาดในส่วนของ Copyright Store นี้ เราจะเน้นให้ราคาถูกจนอินฟลูหน้าใหม่ และคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่ยังไม่ได้มีรายได้จากการทำคอนเทนต์ก็ยังสามารถจับต้องได้ เน้นดึงดูดให้ลูกค้าเข้ามาลองใช้งานทั้งโปรโมชั่นลดราคา และทดลองใช้ฟรีในเดือนแรก เมื่อใช้ดีใช้ง่ายก็จะบอกกันปากต่อปากแบบแคนว่า ในส่วนของการตัดต่อนั้นจะมีไว้ให้คอนเทนต์ครีเอเตอร์เข้ามาใช้งานได้ฟรีๆ ไม่เสียเงิน เพื่อดึงดูดลูกค้าเข้ามาวงเวียนอยู่ภายในแอป หรือถ้าใช้ฟรีก็จะมีโฆษณาเล็กน้อย แต่ถ้าเสียเงินซื้อ วี ไอ พี จากส่วนของ Music Application หรือถ้าเดือนนั้นๆ เคยซื้อผลงานจาก Copyright Store ก็จะสามารถเข้ามาใช้งานส่วนของการตัดต่อแบบพรีเมียมได้ฟรีประมาณ เจ็ด วัน เพื่อจะได้สามารถตัดต่อบางช่วงของเพลง หรือ เอ็ม วี เอาไปใช้ และสามารถตัดต่อสร้างคลิปวิดีโอคอนเทนต์ภายในส่วนนี้ได้ในทันที งบประมาณคร่าวๆ เกี่ยวกับการเริ่มต้นโปรเจกต์ ค่าสร้างแพลตฟอร์มวางระบบรองรับ user หลักล้านคน ใช้งบประมาณหลักหลายล้าน ค่าโปรโมทวิดีโอโฆษณา ค่าจ้างอินฟลู ใช้งบประมาณหลักสิบล้าน กลยุทธ์ด้านราคาเบื้องต้น เน้นราคาถูกเข้าถึงง่ายมีเพลงมี เอ็ม วี มีค่ายเพลงให้เลือกหลากหลาย สร้างโปรโมชั่นเน้นทดลองใช้ทดลองซื้อเพื่อเป้าหมายเดียวคือ เพิ่มจำนวน user ในเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเมื่อเรามีฐานลูกค้า และได้เป็นเจ้าตลาดในด้านลิขสิทธิ์แล้วก็ค่อยๆ เริ่มเน้นคืนทุนคืนกำไรทีหลัง การดำเนินการเพื่อให้ถึงเป้าหมายที่ต้องการ เพื่อที่จะได้มีฐานลูกค้าหรือ user จำนวนมาก และเป็นเจ้าตลาดการของซื้อ และการเช่าลิขสิทธิ์ให้ได้นั้น ต้องเริ่มมาจากการเน้นที่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคให้ได้ก่อน โดยเราจะเริ่มจากการกดดันแพลตฟอร์มต่างๆ ให้ลงโทษด้านลิขสิทธิ์ในระดับที่เด็ดขาด จนไม่มีใครกล้าทำคอนเทนต์ผิดลิขสิทธิ์อีกต่อไป และใช้ข้ออ้างที่ว่าแอปพลิเคชันของเราสามารถช่วยกำจัดปัญหาทั้งเรื่องสัญญา การดำเนินการ และการตรวจสอบเกี่ยวกับการขออนุญาตเพื่อการแก้ไขดัดแปลงผลงานลิขสิทธิ์ได้ทั้งหมดแล้ว ถ้าแพลตฟอร์มไม่ทำตามทางค่ายเพลงก็จะทำการฟ้องร้องค่าปรับอย่างเด็ดขาด และนี่คือการอธิบายเบื้องต้นเกี่ยวกับ Smart Copyright Project ขอบพระคุณที่รับฟังจนจบครับ